ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
พิพิธภัณฑ์ค่ะดิเอ้ยเราต้องบอก
พวกเรานะครับกลุ่ม Green World นะครับ วันนี้เราก็ได้พา ท่านผู้ชมนะครับ ไปชมพิพิธภัณฑ์กันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะลากันไปด้วยทั้งสโลแกนของเรานะครับ
มันไกลไปไหม เอาไปมา
นะครับ3 4
เอาใหม่วะหนึ่ง
และตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราก็พาเพื่อนๆไปเที่ยวกัน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ